ผู้หญิงอายุ ยี่สิบ งบ สองหมื่น บาททำอะไรดีคะ อายุเท่านี้เนี่ยถือเป็นผิวที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ คอลลาเจนอิลาสตินเนี่ยจัดเต็มนะคะ ริ้วรอยฝ้ากระก็ไม่ค่อยมี แต่หนูต้องระวังเรื่องสิว ผิวมัน และรอยแดงรอยดำสิวค่ะ ถ้าเกิดว่าหนูเป็นคนที่มีสิว พี่หมอแนะนำว่าหนูรักษาสิวเลยค่ะ ด่วนๆเลย เพราะถ้าหนูไม่รีบรักษา มันจะกลายเป็นหลุมสิวหรือแผลเป็นนูนคีลอยด์นะคะ ซึ่งตรงนี้ใช้การรักษาที่นาน และแพงกว่าการรักษาสิวด้วยซ้ำและปัญหานี้จะเกาะกับหนูไปตลอดชีวิตค่ะ หนูอาจจะบอกว่าอายุเท่านี้เองค่ะ พี่หมอเพื่อนๆหนูทุกคนก็มีสิวกัน หนูคะพี่หมอจะสอนว่าโลกนี้เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่า beauty privilege อยู่ค่ะ หนูต้อง keep in mind เอาไว้เลย เวลาที่หนูโตขึ้นหนูไปติดต่องาน หนูไปสมัครงานนะคะ ใครที่มีผิวพรรณเกลี้ยงเนียนสะอาดนะคะ กว่าก็มักจะได้รับโอกาสที่ดีกว่า ตรงนี้นะคะพี่หมอแนะนำให้หนูลงคอร์สสิวไปเลยค่ะ โดยคอร์สสิวนี้ไม่จำเป็นต้องแพงแต่ว่าต้องมีครบ ทั้งกดสิว ฉีดสิวฆ่าเชื้อสิวลดรอยแดงนะคะ ตรงนี้จะใช้เป็นพวก พี ดี ที แสงสีต่างๆ เป็น ไอ พี แอล หรือว่าเป็นพวกเลเซอร์อื่นๆก็ได้ พี่หมอแนะนำให้หนูเลือกคอร์สที่อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ เพราะว่าหนูต้องทำคอร์สเนี่ย หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อเดือน ซึ่งตรงนี้พี่ก็คิดว่าน่าจะราคาประมาณ หมื่นห้าพัน เนี่ยน่าจะเอาอยู่ แต่ว่าในส่วนของการฉีดอะไรต่างๆนะคะ เข้าผิวหน้าเช่นพวกบำรุงต่างๆเนี่ยอาจจะยังไม่จำเป็นเท่าไหร่ทำไมพี่หมอถึงไม่พูดถึงรอยดำสิวเลย เพราะว่าถ้าหนูรักษารอยแดงสิวดีๆแล้วเนี่ยจะไม่กลายเป็นรอยดำนั่นเองค่ะ และถ้าหนูเป็นคนที่มีปัญหาสิวช่วงคางหนวดขากรรไกรนะคะ หรือเป็นคนที่มีขนเยอะทั่วหน้าทำให้มีสิวอุดตันนะคะ รูขุมขนกว้างหรือว่าเป็นสิวทั้งหน้าเนี่ยพี่หมอแนะนำให้หนูลงคอร์สเลเซอร์กำจัดขนทั้งหน้าไปเลยค่ะ หนูเชื่อพี่นะคะ แต่ถ้าหนูบอกว่าไอ้คอร์สเนี่ยมันแพงเกินไปหนูไม่มีตังค์ไม่เป็นไรค่ะ พี่หมอแนะนำให้หนูซื้อพวก Home Use ไอ พี แอล เนี่ยมายิงเองที่บ้านนะคะ ต้องขยันยิงหน่อยแต่เชื่อป้าเอ้ยพี่นะคะ มันจะทำให้ชีวิตหนูดีขึ้นมากจริงๆ อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่บอกพี่หมอว่าหนูไม่มีปัญหาเรื่องสิวค่ะ แต่ว่าหนูกังวลเรื่องของหน้าบวมหน้าบาน ถ้าหนูเป็นคนหน้าบานหนูลองเช็คดูก่อนว่าหนูเป็น candidate ที่ดีสำหรับการฉีดโบท็อกซ์กรามหรือเปล่า ตรงนี้ฉีดปีละสองครั้งนะคะ ก็เป็นงบประมาณสัก หนึ่งหมื่น บาท และอีก หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยหนูอาจจะเอามาสลายไขมันหรือในบางเคสที่จัดฟันแล้วคางเบี้ยวนะคะคางสั้นคางทู่เข้าไปเนี่ยหนูเอามาเติมฟิลเลอร์ได้ค่ะ ก่อนจะจากกันไปพี่หมอจะฝากหนูไว้สามข้อค่ะหนึ่งหนูอย่าใช้ครีมซี้ซั้วนะลูก ครีมพวกนี้เนี่ยมีสารอันตรายมากมาย อินฟลูบอกว่าดีบอกว่าต้องตามหนูไปตามยิ่งราคาถูกยิ่งเข้าถึงง่ายค่ะ ความคิดแบบนี้เนี่ยทำให้คนผิวหน้าพังเนี่ยมานักต่อนักแล้วนะ ถ้าหนูไม่เชื่อหนูมาออก โอ พี ดี กับพี่หมอได้เลยค่ะ มีเคสแบบนี้ทุกวัน ถ้าหนูรู้สึกว่าครีมนี้มันน่าใช้มากเลยค่ะพี่หมอใครก็บอกว่าไม่มีสารให้หนูสั่งมาแล้วหนูไปซื้อชุดตรวจมาตรวจก่อนนะคะ ว่ามีสารต้องห้ามหรือเปล่าถ้าไม่มีหนูถึงจะลองใช้ได้ค่ะการตัดสินใจในการทำผ่าตัดศัลยกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำตาสองชั้น การทำจมูกคางตัดไขมันกระพุ้งแก้มทำหน้าอกต่างๆ พวกนี้เนี่ยหนูอย่าให้อารมณ์ชั่ววูบมาตัดสินชีวิตของหนูนะคะ เพราะว่าหนูอายุเท่านี้ประสบการณ์ยังไม่เยอะแน่นอนงบประมาณก็จะยังไม่เยอะด้วย หนูบอกว่าหนูทำไปก่อนละกันจมูก ห้าพัน บาทถูกๆมีปัญหาแล้วค่อยแก้ หนูคะเวลาแก้เนี่ยมันไม่ได้แก้ ห้าพันห้าร้อย นะ แต่มันแก้ ห้าหมื่นห้าแสนห้าล้านเลยด้วยซ้ำค่ะ สาม ถ้ามีใครชวนหนูไปร้อยไหมหนูบอกไปเลยค่ะว่าไม่ต้อง เพราะว่าหนูยังเด็กอยู่หนูไม่ต้องร้อยไหมค่ะ